โอ้ยวันนี้ผมลืมเอาหมวกมาคุณผู้ชมโอ้โหแหมแดดเปรี้ยงเลย ร้อนหัวล้านแน่นอนเลยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันกันดีกว่านะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันก็ ในปัจจุบันนะครับก็สามารถเดินทางได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีบางขุนนนท์นะครับ แล้วก็ต่อสองแถวไปนะ หรือว่าจะนั่งรถ สีขาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับ ก็รอจากบางขุนนนท์นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวรถเขาก็จะไปผ่านตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางการขับรถ ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรไปก็สุดแล้วแต่นะครับ มันไปได้หลายช่องทางมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ผมอยู่ที่ศาลายา <laughs> ก็จะนั่งรถไฟไปครับ เพราะอะไรถึงนั่งรถไฟก็เพราะว่ามันถูกมากเลย3 บาทเองคุณผู้ชมมันถูกมากเลย3 บาทเองนะครับ ก็จากนี่ไปครับก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ20 นาทีกว่าๆเองนะครับ จากศาลายานะ ตอนนี้สถานีศาลายาก็มีตรงมีม้าหินด้วยนะน่ารักมากเลยนะ แล้วก็สถานีของเขาก็ยังเหมือนเดิมๆอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก ก็จะมีม้าหินเพิ่มเติมมา2ตัวนะครับสถานีศาลายานะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งครับ 2025 ลองมาดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปลุยกันแบบไม่มีหมวกครับคลิปนี้ <laughs> ลืมเอาหมวกมา
252 ต้นทางจากสถานี ประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
มาแล้วจ้ะ 252 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่252
ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว ตอนนู้นนะครับ <laughs> แรกๆเลยที่ผมมาเนี่ยผมไม่รู้นะผมเดินไปนู่นเลยนะครับเดินเลียบรางรถไฟไปโอ้โหเดินลำบากมากเพราะว่าเป็นหินเยอะแยะเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีทางเชื่อมมาตรงนี้ครับตรงสถานีบางละมาดตรงนี้แหละ มันก็จะมีทางเชื่อมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานีเดี๋ยวขากลับผมก็จะมารอตรงนี้แหละครับ นี่มันจะมีทางตรงนี้ไปเห็นไหมครับ <laughs> รอบที่แล้วโง่นะครับคุณผู้ชม ไม่ได้โง่หรอกไม่รู้นะครับ <laughs> มันมีทางนี้อันนี้ก็เดินไปปุ๊บมันก็จะออกเลียบถนนครับแล้วเราก็ ไปตลาดน้ำตลิ่งชันได้มันคือพูดง่ายๆคือมันเดินสะดวกสบายกว่านั่นเองครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็น หินเต็มเลยนะครับหินเต็มเลยมันจะเดินลำบากครับ เนี่ยครับมันจะออกมาเป็นถนนแบบนี้ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะนิดเดียว มีคนเคยคอมเมนต์ถามมาว่าเดินไกลไหมมันไม่ไกลครับเดินนิดเดียวเอง5 นาทีก็ถึงแล้วครับ5 นาทีก็ถึงตลาดน้ำแล้วนะนี่ ตรงนี้ก็จะมีร้านชำด้วยนะครับตรงข้ามก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแต่ปิดนะครับ เนี่ยเดินไปก็ถึงแล้ว5 นาทีครับ ถามว่าวันนี้ทำไมผมมาคนเดียวครับ <laughs> น้องผักบุ้งทำงานครับวันนี้ไม่ว่างครับพอดีผมว่างครับ <laughs> ไม่ค่อยมีงานทำครับ <laughs> ก็ มาครับพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ตลาดน้ำตลิ่งชัน 2025 มาทุกปีอะครับ มาทุกปี ก็แวะมาดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคุณผู้ชมนะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ ของกทมครับ จริงๆเราเดินเข้าตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะไปเดินข้างหน้าก็ได้เดินข้างหน้าดีกว่าอ๋อมันอันตรายมาก คือมันมีรถมาจอดตรงริมถนนครับเดินอันตรายมาก ไม่รู้ตรงนี้ เดินได้ป่ะ <laughs> ผมว่าผมเดินตรงที่เขาจอดรถดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถใหญ่ครับใครที่มาเที่ยวแล้วก็มีรถส่วนตัวมาก็เอามาจอดในตรงนี้ได้ครับที่เขาจอดรถสีเหลืองๆเนี่ย รถกทม โอเคใกล้ถึงแล้วนี่ครับเข้าไปทางนั้นก็ได้นะเดินไปเรื่อยๆก็ถึงครับ และนี่ก็คือป้ายครับสำนักงานเขตตลิ่งชันกรุงเทพ นี่ ใหญ่โตนะครับถ่ายคู่กันได้มาแล้วนะ เครื่องแก้ว ถึงแล้ว
ดูก่อนได้เลยครับ
5 นาทีจริงๆครับคุณผู้ชม โซนนี้ก็จะเป็นโซนแรกก็จะเป็น ต้นไม้ ครับ มีเยอะเลยดอกบัว อ๋อฝั่งนู้นก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับ
ปีใหม่ไทยนะคะ
โซนนี้ก็ยังเป็นต้นไม้เหมือนเดิมนะ บรรยากาศ ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ลอดช่องวัดเกตจ้ะ
โอเคเดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะครับไปสำรวจแล้วก็เดินให้ทั่วเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้มีเวลาค่อนข้างจะเยอะเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเดินสำรวจ ตลาดน้ำที่นี่นะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับยังมีเรือบริการนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะชมวิวบรรยากาศสองฝั่งริมคลองนะครับก็สามารถที่จะซื้อตั๋ว ก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับใต้ สะพานข้ามเนี่ยที่เป็นรถ สัญจรนะครับข้างๆตรงนี้ปุ๊บมันจะมีตรงนี้ครับสามารถ สูบบุหรี่ได้นะครับมีจุดใหม่อันนี้เป็นจุดใหม่เลยนะครับเขาตั้งมาเพื่อสำหรับคน สูบบุหรี่ตรงนี้นะครับ มาตรงตีนสะพานตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวเราเดินสำรวจแต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยนะครับข้าม จุ๊บนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับก่อนอื่นนี่ผมขอไปดูวิวด้านบนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจจุดอื่นนะครับจุดแรกขอเป็นด้านบนก่อนแล้วกัน โอเค เป็นยังไงนะขอเดินไปดูก่อน ฟ้าบเลี้ยวไปทางนี้ครับ นี่คือวิว รางรถไฟครับ ยังเหมือนเดิมๆอยู่นะครับสะพานอันนี้ก็ ทำเสร็จแล้วนะครับตอนที่ผมมารอบนั้นก็เหมือนเดิมครับเสร็จแล้วนะนี่ สวยเลยนะครับ แต่ใครมาบริเวณตรงนี้นะครับ หรือว่าจะถ่ายรูปตรงรางรถไฟตรงนี้นะครับคุณผู้ชมระมัดระวังด้วยนะเพราะว่ารถไฟเวลารถไฟมาเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเตือนใดๆนะครับ วูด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 อย่างนี้ <laughs> ไม่มีนะครับ อันตรายมากนะฉะนั้น ระมัดระวังด้วยมองซ้ายมองขวานะครับเวลาจะเซลฟี่ถ่ายรูปก็มองซ้ายมองขวาด้วยนะครับ นี่คือวิวด้านบนของตลาดน้ำตลิ่งชันในปี 2025 นะครับนี่ซูมไปหน่อยนะครับก็ยังให้อาหารปลาได้เหมือนเดิมคุณผู้ชม เดี๋ยวเดินให้สุดๆเลย หลายปีก่อนโอ้โหผุพังไม้เดินแทบไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ สบายๆชิวๆรู้สึกว่า ตลาดน้ำ วันนี้นะครับไม่ค่อยมีคนเพราะว่าวันที่ผมมานะครับคือวันที่12 เมษาใกล้จะสงกรานต์เต็มทีแล้วก็คนจะเริ่มน้อยๆหน่อยนะครับเริ่มจะน้อยๆหน่อย แล้วก็มีเสน่ห์ของ ตลาดน้ำต่างๆที่ก็มีรถไอติมนะครับกิ้ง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 โอ้ ผมก็ไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับเผื่อใครหลายๆคนเนี่ย ไม่ค่อยได้มีโอกาสมานะครับจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงและเผื่อหลายๆคนเนี่ยไม่เคยมาเลยนะครับโอ้อยู่ในกรุงเทพแท้ๆไม่เคยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นนะครับว่าบรรยากาศในปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรโอ้ ตรงบนต้นไม้ตรงนี้หายแล้วคุณผู้ชม เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นต้นไม้ยักษ์เลยนะครับสามารถหลบแดดได้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็ลงไปก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรผมเคยลงไปแล้วไม่มีอะไรแต่ว่าก็สามารถถ่ายรูปเสยขึ้นมาบนตรงนี้ได้ครับ อ๋อณตอนนี้นะครับตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับในปี 2025 เนี่ยเขามีหลังคาด้วยนะครับครอบตรงนี้เลยตรงที่เป็นทางเดินสีแดงๆแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นทางเดินเพียวๆเลยนะครับแล้วตรงนี้จะปล่อยโล่งแต่ปัจจุบันนี้ก็คือมีหลังคาแบบโอ้โหร่มเย็นมากเลยทุกคนไม่รู้สึกร้อนเลยอ่ะก็มีป้ายตรงนี้ด้วยนะครับตลาดน้ำตลิ่งชันนี่ แล้วก็มีป้าย สัญลักษณ์ตลาดน้ำตรงนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีเต็นท์ด้วยนะครับเต็นท์สีขาวๆผมซูมไปหน่อยนี่เต็นท์สีขาวๆแบบนี้ครับเมื่อก่อนไม่มีนะจะมีแค่โต๊ะนั่งครับก็ให้เราแบบกินกันแบบอากาศร้อนๆอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โอ้มันมีหลังคาคุณผู้ชม นี่ดูสิตรงนี้ก็จะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็จะเป็นนวดนะครับนวดเพื่อสุขภาพ อ่ะโอ้ตรงนี้ดีอ่ะ แล้วก็มีการเล่นน้ำด้วยนะครับตรงนู้นเริ่มเล่นน้ำกันแล้ว ทัวร์นะครับตลิ่งชันทัวร์ติดต่อเรือนะครับเช่า เหมือนเดิม แล้วก็แพอาหารก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันแล้วก็แพอยู่ในนี้ ตรงไปได้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นี่มาเดินดูอาหารกันหน่อยนึงนะ นี่เขามีอะไรบ้าง ก็มี กล้วยทอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ นี่ ก็รู้สึกว่าร้านค้าบางลงไปนะครับเพราะว่ามันใกล้สงกรานต์นั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นขนมหวาน นี่ขนมหวานนะแล้วก็ขนมบ้าบิ่นมีน้ำเฉาก๊วยนมสดด้วยนะ แล้วก็ทองม้วนสดนะครับ น้ำปั่น แล้วก็ไส้อั่วครับ มียาหม่องยานวดนะครับยาดมยาหอมสบู่ แล้วก็ขนมเบื้องครับโบราณ หมูสะเต๊ะ ครีมไขควงก็มีนะครับรสกระหน่ำแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ข้าวเม่านะ แล้วก็อะไรเนี่ย คายาโกกิ <laughs> ทาเกกิกิอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ ปลาทอด นี่ข้าวต้มน้ำวุ้น ขนมใส่ไส้นะครับน้ำส้ม ด้านนี้ก็จะเป็น มะม่วงนะครับถุงละ20 บาทมะม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็ป๊อปคอร์น แก้วละ25กาแฟสดนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดต้มนะครับ เค้กกล้วยหอมใส่ไส้กล้วยข้าวเหนียวทุเรียนนะครับแล้วก็อาหารข้าวแกงโบราณ ขนมชั้นนะครับแล้วก็ ปลาสลิดก็มีครับ นี่ปลาสลิดครับปลาแดดเดียวทองม้วน นี่ไข่เค็ม ไอโอดีนนะครับ โรตีสายไหมอยุธยาเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผลไม้ส้ม ตรงนี้ก็จะเป็นโมบาย ก็ ข้าวหมูต้นไม้
Water in five แล้วก็ นิกวิกนิกวิก
นี่อะโวคาโดก็มีนะครับอะโวคาโดแล้วก็น้ำอะโวคาโดต้นเฟิร์นครับ120อ่ะคราวนี้เรามาดู บริเวณโป๊ะเรือกันดีกว่านะครับเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ปึ๊บนี่ เข้ามาก็จะเจอลูกชิ้นก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรขนมหวาน ปลาเผาปลาเผายังอยู่เหมือนเดิม มีหมูสะเต๊ะนะครับ ยังคงเหมือนเดิมๆอยู่ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมสั่งเส้นเล็กต้มยำไปนะครับนี่ ลองร้านใหม่บ้างนะครับพอปกติผมจะไปฝั่งกันนู้นนะนู่นเลยนะครับสุดทางแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันหน่อยดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะ นี่ ก็จะเป็นหอยแมงภู่นะครับ50 70นะครับ40ทอดมันปลาลาบปลาหมึก ต้มยำกุ้งครับ มีอะไรอีก นี่ หอยเชลล์ทรงเครื่องหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์หอยนางรมนะครับแล้วก็หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะก็จะมี2ราคา ไซส์ M ไซส์ L นะครับไซส์ M ก็105 บาทไซส์ L ก็140ก็เมนูของเขาอีกนี่ เมนูอาหารนะปลากระพงเผาเกลือปลาทับทิม50กุ้งถ้าเป็นพวกของทะเลก็จะมีราคาสูงหน่อยครับ200 300นะครับนี่หอยแมงภู่50หอยแครง100ปลาหมึกย่าง105นะครับ ก็มี เกี๊ยวซ่า แล้วก็มีเกี๊ยวซ่านะครับ กุ้งเทมามูระ ผัดซีอิ๊วด้วยนะ แล้วก็ผัดไทยกุ้งสด ขนมปักกาด นี่แล้วก็เมนูข้าวครับพวกกะเพราอันนี้เขาราคาไม่แพงนะครับ50ถ้าเป็นทะเลก็60นะเป็นทะเลก็60ข้าวตามสั่ง แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำนะครับ แล้วก็เป็น พวกแนวอีสานนะครับส้มตำ ตำข้าวโพดตำไข่เค็มนะตำถั่วตำแตงตำไหลบัว ตำกุ้งสดนะครับ แล้วก็เมนูกาแฟ เมนูเบียร์
ต้มยำค่ะ
ได้เลยครับ ก็กินแบบเบาๆครับไม่ค่อยหิวรุนแรงสักเท่าไหร่นะหิวเบาๆก็เลยต้องกินเบาๆครับ
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy.
คุณผู้ชมผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันมีซอยเล็กๆที่เชื่อมโยงไปตลาดน้ำสองคลองได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปเดินริมถนนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งรู้นะครับว่ามันมี ซอยเล็กๆเข้าไปด้วยเดี๋ยวพาทุกคน ไปเดินดูกันดีกว่านะเดี๋ยวผมจะพาไป นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราเดิน หาอะไรกินที่ตลาดน้ำตลิ่งชันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตลาดน้ำตลิ่งชันตรงนี้ใช่ไหมครับ คือมันจะมีซอยตรงนี้ครับคุณผู้ชม ผมเพิ่งรู้เนี่ย ให้ตายเถอะ นี่ เข้าไปอย่างนี้ครับ จะมีป้ายตรงนี้คุณผู้ชมนี่ตลาดน้ำสองคลองครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะอ้าว อย่างนี้ก็มันเลยนะครับ <laughs> ไปลองดูหน่อยดีกว่าเส้นทางใหม่ผมไม่เคยมาเส้นทางนี้เลย
Gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you.
Baby.
วันนี้นะครับตั้งใจจะมาแค่ตลาดน้ำตลิ่งชันอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะเดินทัวร์แค่นี้นะครับแต่เผอิญว่าเหลือบมาเห็นทางเข้าเชื่อมโยงไปโดยที่ไม่ต้องเดินเลาะถนนไปนะครับ เข้ามาก็จะเจอแบบนี้ นี่ครับ มันก็จะมี street เขาเรียกว่าอะไร ศิลปะกำแพงครับ <laughs> นี่ street art <laughs> ถ่ายรูปกันได้คุณผู้ชมโคตรเท่อะ <laughs> น่ารักด้วยนะ เนี่ยเท่มากผมเชื่อว่า คุณผู้ชมอ่ะหลายคนอ่ะรู้กันอยู่แล้วแหละว่า มันมีทางตรงนี้นะครับแต่ก็ <laughs> อาจจะมีหลายๆคนที่เป็นแบบผมนะครับที่ เฮ้ยมันเชื่อมโยงไปได้เหรอวะ ออกมาทางนี้เหรอ แล้วไปทางไหนต่อล่ะ แล้วก็มันจะตามตัวการ์ตูนมานะครับนี่มันจะมีตรงนี้ครับ ตลาดน้ำสองคลอง อ๋อ เฮ้ยยะ โอ้ยผมเพิ่งรู้อ่ะคุณผู้ชมเอ้ย
Stairs, kissing your feet and you make me crazy. Wanna get love, wanna get love.
One day trip เที่ยวสองตลาดน้ำ ถ้าใครอยากจะไปตลาดน้ำอีกก็นั่งเรือไปนะครับไปวัดสะพานต่อได้นะ จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าตรงไปก็ได้นะ มีสองแบบผมว่าลองตรงไปดีกว่า คนมาเที่ยวเยอะนะเมื่อก่อนไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีสิรถเต็มเลยอ่ะเราลองมาเดินดูดีกว่าโอ้โหเดินแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยคุณผู้ชม นี่ถึงแล้วเราก็เจอป้ายตลาดน้ำสองคลอง นี่ครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน นี่ครับ ด้านซ้าย เมื่อกี้ไปซื้อกาแฟมานะคุณผู้ชมผมก็ได้ถามพ่อค้านะว่าสงกรานต์เปิดหรือเปล่าเปิดนะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันเปิดวันสงกรานต์ด้วยนะครับก็ถ้าเล่นน้ำที่ไหนก็แล้วแต่แล้วผ่านมาแถวตลิ่งชันก็ แวะตลาดน้ำหาอะไรกินก็ได้ครับคน อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดใหญ่วันหยุดยาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ของขายแม่ค้าก็อาจจะน้อยลงไปนะครับก็แต่ว่าก็ยังขายกันอยู่นั่นเอง ลองแวะๆมาก็แล้วกันนะครับสำหรับวันสงกรานต์นะ <sighs> ก็ได้เวลาที่รถไฟ จะมาแล้วครับอันนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งกว่านะครับรถไฟจะมาบ่าย 2 โมงนะครับแล้วก็จะมาอีกทีคือ6 โมงเย็นเลยนะสองเวลานี้นะครับขากลับก็เลือกเอาแล้วกันใครจะกลับเวลาไหนนะครับถ้ามาเที่ยว ตลาดน้ำโดยรถไฟแบบผมนะ ส่วนใครจะเดินทางแบบช่องทางอื่นก็สุดแล้วแต่นะครับจะนั่งรถสองแถวก็ได้นั่งรถไฟฟ้าขับรถส่วนตัวมาก็ได้นะครับรถส่วนตัวก็ มีที่จอดเยอะแยะเลยนะครับจอดฟรีนะครับตลาดน้ำตลิ่งชันจอดรถฟรี ไม่เสียเงินนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัว นั่งรถไฟกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย